โอ้ย มาจากไหนเนี่ย ตายอีกแล้ว แม่งเอ้ย กูจะทำยังไง ก็มาดอดัก มึง โอ้ย ทำไงเนี่ย มา ได้ดูนี้ก็เอาดูนี้เลยวะ วันนี้ก็เจอกับผมจานดินอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเล่นอามอนให้พวกคุณดูว่าคนเก่งเขาเล่นกันยังไง เวลาเรากดเริ่มเกมมาแล้วต้องฟาร์มก่อนนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ได้เลเวล ให้ได้เวล 4 เร็วที่สุด นี่ไง ได้เวล 4 แล้วก็มาจัด ฆ่าไปอีกหนึ่งตัวอาเวจง หลังจากนั้นก็เอาเต่านะครับผม เอาเต่าแล้วก็ไปเลนล่าง ไปกับเพื่อน เอ้ย อย่างนี้ก็ตายสิครับ มาอย่างนี้ก็ นี่ไง เอ๊ะ นิดเดียว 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 โอ้ย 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 อย่า อย่า ไอ้ คนอย่างผมไม่ยอมแพ้อยู่แล้วครับ โอ้ย มาจากไหนเนี่ย ตายอีกแล้ว โอ้ แม่งเอ้ย กูจะทำยังไง มึงใช่ไหม ทำกับกูไว้ มึงใช่ไหม นี่ไง แตกไปซะ ตายไปซะ เฮ้ย โอ้ย เจออีกแล้ว ทำไมโดนแต่กูวะเนี่ย เพื่อน เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อ้าว เข้ามาอย่างนี้ก็แตกสิครับ แตกสิครับ อ้าว ไม่แตกทำได้ไงอะ ไม่ตายได้ไงอะ เอ้ย เอ้ย เพื่อน เอามาหน่อย หลังจากนั้นผมก็มาดอดัก มึง โอ้ย ทำไงเนี่ย มา ได้ดูนี้ก็เอาดูนี้เลยวะ เดี๋ยว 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 โอ้ย นึกว่าไม่ได้ อ้าว เจอกันอีกแล้วจ้า เจอกันอีกแล้วจ้า มึงตาย แช่ โอ้ย เดี๋ยว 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 กูจะตายใช่ไหมเนี่ย เอ้ย อย่า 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 ช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน อ๋อ เกือบตาย มาเอาหลอดเพื่อน เอาหลอดเพื่อน นี่ไง แตกไปซะ โอ้ย ทำไมโดนแต่แทงมาเนี่ย เดี๋ยว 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 รอดมาได้ มึง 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 โอ้ย วิ่งอย่างเดียวเลยเว้ย เอาหลอด เอาหลอด โอเค ได้เพื่อน มา มา อาวิจง อาวิจง แตกไป <laughs> เรียบร้อย มาตัวเร็วไปคุยกับล่ามมะม่วงแล้วจ้า หลังจากนั้นผมก็ มึงใช่ไหม วิ่งหนีเร็วยังดีนัก ตาย ตาย ถ้าไม่ตายกูไม่เล่นแล้ว นี่ไง เรียบร้อย ไปเลยจ้า ไปเลยจ้า อ้าว อย่างนี้ก็สวยหวานเจี๊ยบ อ้าว มึงวิ่งไปไหน ดิ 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 เอ้ย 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 ไอ้ กูจะพูดยังไงดีวะเนี่ย เกิดมาใหม่ก็ไปใส่อีกแล้ว ดิ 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 ตายอย่างโง่ไอ้เหี้ย ตายอีกแล้วมั้งเนี่ย อ้าว เจอกับฮานาบิก็แบบนี้ก็สวยดีครับพี่น้อง สวยครับพี่น้อง บิง อย่า กูจะร้องไห้ กูจะร้องไห้ อี กันบ้านหน่อยเพื่อน กันบ้านหน่อย กันบ้านหน่อย มา มาช่วย มาช่วย แตก แตก เอา เอา ช่วยหน่อย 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 เรียบร้อย แพ้ เฮ้ย ทำยังไงวะเนี่ย โอ้ย อุตส่าห์ตั้งใจเล่นนะเนี่ย โอ้ แม่งเอ้ย เพื่อนๆ รอดูนะครับ ผมอยู่แรงอีพิกอะยังขนาดนี้ โอ้ แม่งนี่ หรือว่ากูกากวะ